เอาล่ะ ซึ่งตอนนี้คนบันเทิงค่ะ ก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆผู้ยากไร้เช่นกัน เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ ในช่วงเมาส์มอยซอย9ค่ะ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
หล่อสวยขึ้นเป็นกองเมื่อเหล่าคนบันเทิงใจบุญต่างพร้อมใจกันใส่เสื้อพระสาทิสลักษณ์การ์ตูนเจ้าฟ้าของคนเดินดินแถมแชร์ในอินสตาแกรมเพื่อเป็นกระบอกเสียงเชิญชวนคนไทยร่วมแบ่งปันโอกาสทางการศึกษาแก่น้องๆผู้ยากไร้ทั่วประเทศด้วยการสั่งจองเสื้อตัวนี้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ถึง 18 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นเรื่องราวดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้นะจ๊ะคลิกดูรายละเอียดได้ที่ facebook.com/nineentertain เลยจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฟากซุปตารุ่นจิ๋วอัมหมอยหรือน้องวันใหม่หลังเหินฟ้าไปถ่ายแบบกับพี่ชายสุดเลิฟเจมส์จิรายุที่ญี่ปุ่นมาแล้วเร็วๆนี้ก็แววว่าสาวน้อยคนนี้จะบินลัดฟ้าไปถ่าย photobook เล่มที่ 2 ที่ออสเตรเลียอีกด้วยคิวทองขนาดนี้ชาวซอยเก้าขอยกให้เป็นสาวฮอตแห่งปีไปเลยจ้า
ต้องงี้สิ
ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มตีบีทัศภาคด้วยนะจ๊ะที่เก็บหอมรอมริบจนสามารถถอยรถหรูในฝันราคาหลายล้านมาขับได้เป็นผลสำเร็จส่วนตุ๊กตาหน้ารถบอกเลยว่าไม่ใช่ใครที่ไหนก็สาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่บอกว่าหน้าบานกว่าเจ้าของรถซะอีกจ้า
เลิศเลิศ
ส่วนนี้ก็ฮอตเวอร์เวอร์กับแฟชั่นชุดชั้นในสุดเซ็กซี่ของเหล่านางฟ้า Victoria's Secret โดยเฉพาะนางแบบสาวมาแรงเคนดัลเจนเนอร์ที่ขึ้นเวทีนี้เป็นครั้งแรกเพราะหุ่นเป๊ะหน้าปังสวยเวอร์แถมยังจัดเต็มดีกรีความเซ็กซี่ไม่เสียยี่ห้อเป็นน้องสาวคิมคาเดเชียนจะสู้ซ่าเปรี้ยวปรี๊สขนาดไหนตามไปส่องต่อได้ที่แอปพลิเคชันของ NineEntertain เลยนะจ๊ะ
มีอีกปะ
เข้าไปดูเหล่านางฟ้าสวยๆกันได้นะคะ ที่แอปพลิเคชันของเราค่ะ